สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วย ยามเย็นๆนะคะ กับสามพี่น้องค่ะนะคะ มาดูสองพี่น้องกัน <laughs> ดุกดิกดุกดิกอาบน้ำเสร็จแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวทานผลไม้ นอนรอแล้วครับผมนะคะ หนุ่มน้อยของเรานอนรอ <laughs> หยอกกับหญิงกบดีกว่าไม่มีเพื่อนเล่นครับ ดูดูดูหญิงกบระวังน้องด้วย หญิงกบจะไปทางไหนก็ไม่ได้โอ้ อีปี้อีปี้โอ้ ลุกแล้ว โอ้ย ยามเย็นเย็นเอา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 จะไปไหนอีกแล้ว ทำอะไรทำอะไรจะไปไหนจะไปไหน นั่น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  มามาคุณพ่อคุณแม่ยามเย็นเย็นมาทำความสะอาดคอกช้างให้กับ สามพี่น้องกันจ้านะคะ นู่นนะคะพ่อการ ไปดูพ่อการกล้วย ไปดูพี่การอึ้มพ่อสั่งให้นอนได้แล้วครับ นู่นนู่นนู่นโอ้ยอยากเล่นกับน้องจังเลยอีป้อ ดูแม่ดู อาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับพี่การน้ำมันไหลเยิ้มอยู่ค่ะนะคะแม่ พ่อก็ยังจับได้อยู่ครับ นอนนิ่งเลย อยากเล่นกับน้องนะพ่อโอ้ยเพชร
หลับเลยหลับเลยตรงนั้นแหละ
อีพ่อกล่อมนอนก่อนอีพ่อ อีพ่อกล่อมแต่เป็ดไม่มากล่อมผมเลยนะคะพี่การบอกพ่อหายไปไหนเนาะ
เอง
อาบน้ำอาบไรให้พี่ก้านเรียบร้อยแล้วจ้านะคะ นอนไปลูกนอนไป
นอนไป
ดูท่านอน หมู หมูอ้วน หมูอ้วนครับ ตกมันแต่ก็หมูอ้วนอยู่นะคะ อึบ อึบ โอ้ยถูกเสาลูก เบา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 พี่ก้านเบา นอนบังเสาไว้ครับปวดหัวไหมลูก มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง หมูอ้วนหมูอ้วนครับอ้วนหนาตึบเลยนะคะพี่ก้านของเรา ลำซ้ำขนาด นอนก่อนลูกนอนก่อนนอนไปนอนไปแม่ไม่กลัวหรอก นอนไปนอนไปดู <laughs> โอ้ย เอ็นดูท่านอนพี่การจังเลย นอนไปพอกล่อมแล้วเดี๋ยวไปดูเด็กๆว้าว มาดูทางนี้ก็หลับเช่นกันค่ะนะคะ
อืม ไปลุกไปลุกไปลุกเลย หายแล้ว
อีป้อไม่กล่อมผมผมนอนกับพี่การโอ้ยไอ นอนกับพี่มะลิก็ได้ อีป้อไปนอนไปกล่อม พี่การโอ้ยเหลือตัวเด็กน้อย ดูทำหน้า <laughs> มีความสุขครับ <laughs> โอ้ยเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูสองพี่น้องจังเลย เอ็นดูตัวน้อยๆขนาดอ้าว พี่ก้านลุกแล้วบ่ ช่วงนี้ไม่มีพี่ก้านดูแลเดี๋ยวหญิงกบดูแลแทน <laughs> นอนรอนอนนอนก่อนนอนก่อนรอทานผลไม้ จากคุณพ่อคุณแม่เวลาหนึ่งทุ่มครับพักเอาแรงก่อนครับ ไปไปไป
ตัดไปว่าเอาเดียวอ่ะ อะไรอยู่บ้านเด้อลูกเด้อตัดเอา
อืมอืม อีปี้อยู่นิ่ง ยังกบอยู่นิ่งๆน้องจะหลับแล้วลูก หลับแล้วค่ะ นี่น้องนอนอยู่ลูก โอ้ยโอ้ย เอาเอา อาปี้จะเอาขาไปไหนปี้ นอนดีๆนอนดีๆเอานอนไปนอนไปเออ โอ้ยดูดูดู <laughs> ระวังน้องระวังน้อง ระวังน้องดูน้อง <laughs> ที่อื่นมีนอนตั้งเยอะตั้งแยะเพชร มันนอนไม่หลับใช่ไหมถ้าไม่อยู่ใต้ขาพี่โอ้ยนอนนอนนอน เอ็นดูสองพี่น้องยามเย็นนะคะ หลับแล้วแม่ หลับยามค่ำเตรียม เตรียมตัวครับนะพ่ออาบน้ำ กินผลไม้เสร็จนะคะคุณแม่ก็หลับปุ๋ยเลยนะคะ เตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> ของีบก่อนครับมันง่วงครับแม่ กินผลไม้เสร็จก็เริ่มหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนครับนะ พี่การยืนเฝ้าน้องอยู่ฝั่งนู้นนะคะยืนมองน้อง <laughs> ดูจ้อง หญิงกบจะทำอะไรน้องไหมเนาะนะคะดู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  <laughs> พี่เลี้ยงอีกแล้วหญิงกบบอกว่าโอ้ย ต้องมานั่งเลี้ยงน้องอีกแล้ว จะกระดุกกระดิกก็ไม่กล้ากระดุกกระดิกนะคะ กลัวเพชร กลัวเพชรตื่นโอ้ย เบาๆน้องเบาๆให้น้องนอนก่อนลูก ดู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  หลับปุ๋ยเลยแม่ อ่านะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เพชรพักผ่อนนะคะ คุณแม่เดี๋ยวเจอกันช่วง ผลไม้นะคะ รอบเย็นนะคะ ก็ฝากติดตามผลไม้ออนไลน์นะคะ สมทบทุน ค่าเข้าโรงเรียนให้กับเพชรพันล้านกันได้ขนาดเสียงรถยังไม่สะเทือนเลยแม่ <laughs> เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายจ้านะคะ สวัสดีค่ะ